เฮ็ดหยังล่ะยาย
มาเก็บถั่วในสาวลีคนสวยเด้อนี่
อันนี้เอาได้
ใส่ล่ะ
นี่
โอ
เก็บได้แล้วรถหนึ่ง
้ ย ดูคัก
เก็บกับฝนตก
ฝนตก
เออฝนหย่อยเปาะแปะเปาะแปะ
ฝั่งนู้นมีใครเก็บหรือยังยังใช่ไหม
หน่วยว่าสันดกเนาะ
ยังสามแถวไม่ได้เก็บเลย
ยายเก็บฝั่งนู้นเหรอ
เออก็มาตา
มาเก็บบักถั่วเด้อนี่ กับสาวลี่คนสวย
นี่เอาไหมอ่ะ
มาเบิ่งเด้อบักถั่วเพิ่นนี่แหม่ดกดกดก
เล็กเกิน พลอยไปรีบนั้นก็ได้พลอย
ไปริมนู้นบ่
ไปนำกันนี่ล่ะจังสิได้เห็นหน้านี่ยุ้ยไปนำกันทายอันนั้นอยู่เออนั่นโอ้ย
ข้างยายนี่ อะไร แล้วแต่ ที่แลอะไรนักหนากัน
ไป
เอาอันนี้ไหม
ย่างน้ำกลนกันนั่นล่ะฟักซ้ำไหน
เอาไหม
เอาแล้วมึงเก็บมาเลยข้างนี้นี่
เออ
ลิกมาเลย
เออลิไปนำกัน
ยายก็จะเก็บ
เอา
ได้
พ่อเก็บเป็นบ่
ฮะ
เก็บเป็นบ่บักทั่วนั่นน่ะ
ยังไม่เป็น
เอาข้างล่างเลยข้างล่างเลย
ส่องแล้วส่องอีก ข้างล่างด้วยนะ อันนี้เอาไหมแม่
นี่มันฝนตกไง
อันนี้ไม่เอามันรีบ
ติดโหล
นะเบิ่งเขาปลูกถั่วไว้จะแม่นดกคักดกเนี่ย
ยาย มันรีบ
เอาหน่วยแบบใดนี่
เอามา
อันนี้บ่เอาได้บ่นี่
เอาได้อยู่
ได้เพแล้ว
น
เอา
ี่
อันเล็กเกินไม่
แล้วอันนี้
ขามือกันใหญ่
ต้องเอาเราเก็บกันหลัง
แล้วอันนี้
โอ้ยจะเขียดเป็นบ่เป็น
มันก็เก็บด้วยไฟแต่พลอย
ยายหนูกลัวมันในนี่มันถลอกบ่
มันถลอกอะไร
โอ้ เอาเขาก็ต้อง
เก็บรีบมาจ้ะ
<laughs> รอด้วยเลยยายนั่นเนี่ย
รวบตัวฝนตก
นี่อันนี้เอาไหม
อยู่ใส่ฝนเก็บตากฝนก็ได้ตัว
ไหน เก็บมา
บ่ กลัวมันเล็กเกินนะ
เล็กเท่าไหร่แล้วมันก็แลแต่ลูกมันนะเก็บได้
เดี๋ยวโดนด่าอีกนะ
เก็บมาจ้ะ
มาเก็บบักทั่วขึ้นมาสู่กันเนาะ ยางไว้หลายเก็บละเอียดแน่นี่ อันนี้บ่เอาเยอะ
ไหน
นั่น
ไม่เอาไหมอ่ะ
เอาเป็นบักทั่วนั่นบักทั่วเศษ
เก็บทิ้ง ตัวเศษถั่วเอาหมดแหละถั่วมันยิ่งโลเป็นร้อยอยู่
บักทั่วดกปานนี้เก็บครั้งหนึ่งได้จักโลยาย
โอ้ยหลายบอกว่าที เอาออกไปไหวแล้ว
ประมาณ
ร้อย
เป็น100 โลพุ่นตอนนี้โลจักบาท
โลร้อย
ตอนนี้โลละ100
โลละร้อย
เอาไปส่งหรือว่าไปขายเอง
ขายเองทั้งทรง
บ่ได้เห็นหน้าเราดอกเด้อพี่น้องเพราะว่าน้ำ เรา
ยายส่งกี่บาทอ่ะ
เห็นบ่หน้าแม่ค้าหน้าสาวลีคนสวย เราเก็บไปขายส่วนหนึ่งเราส่ง
รอบที่
ช่วงนี้ทั่วโลละ 100
แล้วมัดจนถึง
อันนี้เอาไหมวะ
5-6 ทุ่ม
ยาย
นี่เมื่อวานยายก็เก็บ
ไม่เอาหรอก
อันนั้นเล็ก
เล็กเกิน
ใต้ร้านใต้คนเลย
ได้
แล้วที่เหลือก็เก็บทิ้ง
เราเอาไปเกี่ยวที่ละ
เก็บเอาเถอะ
นี่เด้หนู เอาได้นี่ลูก
ไม่มันเล็กเกินมัน
นี่
มันเล็กเกินนะยายนะ
ไอ้นั่นเล็กเกินอย่าเอามันเลย
บ่
นี่เอานี่เอาอยู่บ่ไม่เอา
นี่แลลูกละอย่างเลย เออ
อู้ยจะเป็นแถวยาวใส่สอบบ่
แถวที่ยายเก็บเมื่อกี้มันดก ที่เก็บมานั่นน่ะ นี่มันไม่ค่อยดกก็ถั่วมันเพิ่งออกนี่เก็บไม่กี่วันเอง
อ๋อนี่เพิ่งออกนะ
เออ แต่วันกินเก็บคนเดียวนั้นได้เยอะมาก
นี่เป็นตาลายว่ะ ตาลาย
นี่บ่แม่น เก็บอันนั้นแล้วบ่นี่ เหลือจักอกนี่เหลือจักหล่อง
สามแถว
สามแถว โอ
เก็บ้ไปแล้วสามแถว
ย
เน่าๆนี่เอาไหมอ่ะ เราเก็บทิ้งเลยเนาะ
ไหน
เอาถิ่มเลยลูก
แล้วมา
เก็บทิ้งตรงนี้หรือว่า
ไม่ค่อย เออก็เอาทิ้งในดินแหละครับ
เก็บถิ่ มลงล่างนั่นล่ะ
เอากลัวมันเป็นเชื้อราเนาะเป็นหรอก
บ่แม่นบ่เป็นดอก
ไม่เป็นเหรอ อ๋อได้
เพราะว่ามีหนอนมีหยังก็บ่เป็นหยังเพราะว่าบักถั่ว
จ้า
บ่ค่อยได้ฉีดยานี่หนูหน่วยนี่คือบ่เอา นี่
มองไม่เห็นเนาะ
หน่วยงอกแงกนี่ นั่นละ
หน่วยงอกเง็ก
โอ้
ยังไม่ลูกดก
แต่นี่
ตกของเสีย เป็นถั่วมันแพงเพราะรายโลเป็นร้อย
โอ้
มันปลูกยาก
มันเป็นอย่างนั้นอีกนะ
เอ้า
อ๋อ
ราคาส่ง80บ้านช่อง
โอ้โห
ตอนนี้ส่ง
เดี๋ยวยายจะให้เลยนะ20 บาทเท่านี้แหละ
จริงเหรอ
เดี๋ยว นี่ร้านนาโก้ย20 บาทเท่านี้ น้อยกว่านี้อีก
เมื่อก่อนนี่เท่านี้เนาะ
นี่20 บาท
เดี๋ยวนี้นะปัจจุบันเนาะ
เดี๋ยวนี้7 ฝัก20 บาท
7 ฝัก 20
8 ฝัก ร้านนาโก้ ร้านส่ง
เจ็ดฟัก20ขึ้นปึงบ่แม่นตกฟักละ3 บาทพุ่นบ่
7 ฝัก 20 บาท
ช่วงนี้เนาะเพราะว่ามันแพง
แต่แถวนี้มันเพิ่งออกไม่นาน
แม่นอยู่ดอกเพราะว่าไปตลาดกำน้อยๆนึง
มันแพงถั่ว
ซื้อเครื่องโลเพิ่นบอกว่า50 บาทโอ้ยบักถั่วฟักยาวช่วงนี้แพง
มันทำยาก
มันเฮ็ดยากบ่ อ๋อ
มันผลมันเสีย
มันอันนั้นเนาะมันคล้ายๆว่าลูกมันบ่ค่อย
นี่มันยังไม่งามมันเพิ่งออก
ไม่เป็นไรเราไปใส่รวมก็ได้ยาย
ยาวแต่ว่าตัวนี้มัน
มันเศษมันยายมัด10 บาท
บ่
เศษมันยายจะแยกต่างหาก
นอกจากมันหนอนเยอะเนาะ
นี่ล่ะดกดกเลยจ้ะ
แถวนี้มันเสียตอน
นี่ลูกน้อยๆเพิ่นนี่
3วันมาดูนะมันจะดกเยอะ
ออกเต็มอยู่นี่
สวนเพิ่งออก
เก็บได้จักครั้งเลยยาย
กำลังเก็บได้2-3 วันนี้
เพิ่มเก็บบ่นี่
เลยงามนั่น
ยาวฟักยาวดีค่ะ
เดี๋ยวรถเถอะมาก มันนั่นกำลังดอก
กำลังออกดอกสนั่นเลยนี่
แต่นี่มันยังลูกไม่ค่อยเยอะที่เก็บออกมา
อากาศดีเนาะเก็บบักทั่วมื้อนี้
นั่น
บ่ค่อยร้อนปานใด
ตกสองซ้ำ
บักทั่วบ่ได้ฉีดยาเบิ่งเด้อจ้ะนี่
ธรรมชาติ
บักทั่วสาวลีคนสวยบ่ได้ฉีดยาเบิ่งเด้อจ้ะ
งาม
นี่รับประกันได้เลยนี่จ้ะ
อยู่คนละต้น
เพิ่นสิขายอยู่ตลาดนัด
ตลาดนัดโตรม
โต้ม ตลาดมื้ออื่นเช้านี่ตลาดโต้ม
ตีสองไปตลาดตีสอง
ตลาดเช้าบ่ยาย
ตลาดเช้าจัดร้านแล้วตีสาม
อ๋อ
ตีสี่คนก็เดินแล้ว
ตีสามตีสี่ ปลูกไว้ด้นปานใดนี่จังได้
2 เดือน
เข้า2 เดือนแล้ว
คืบหนึ่งเลยยาย
เดือนกว่าๆเนี่ยเกือบ2 เดือน
เฮ้ยเขาเรียกอะไรวะศอกหนึ่ง
อ่ะยาย
ไหน เออถ้ามันสมบูรณ์ไปอย่างนั้นเลยมันเพิ่งออกงาม
มันสมบูรณ์มันก็มีมั่งละ
งามบ้างกิเลบ้าง
อืม
แต่ว่ายายเก็บมาเมื่อกี้นะข้างนู้นงาม
อืม
อันนี้มันแดงสม
เก็บเท่าเก็บแทบซุมื้อเนาะมื้อวานก็เก็บมื้อก่อนก็เก็บเพราะว่าเราปลูกไว้สลับร่องบ่ยายเวลาเก็บ หรือเก็บตะพือตะพือสลับร่อง
รับร่อง เอาลูกใหญ่มันออกก่อน
บ่ เบิ่งแหน่บักถั่ว2 เดือนแล้วมาจุแล้วปีนี้ช่วงนี้
แต่งอยู่บ้าน
บักถั่วราคาดี
โอ้ล่ายายเก็บเสร็จแล้ว
ทางบ้านเฮาราคาโลจักบาทเนาะแต่ทางนี้โล ขายปลีกโลละ100บ่ยาย ขายส่งเด้ส่งเด้
เขาทรงนั่น ทรงเขาทรง80 ขายหน้าร้านโลร้อย
ส่ง 80 แล้ววะหน้าร้านโลละ100
โลละ100
โลละ100
บ่เอาหลายดอกเขาส่ง50พอ
อืม
ของของ
ยายส่งโลละ 50เหรอ
ยายขาย3 มัด 50
ยายเราเฮ็ด3 มัด 50 3 มัด 50คือมัดละจักขีดประมาณ
มัด4 ขีด
อืม
4 ขีด
เราเฮ็ดแบบว่าให้กินได้ทุกประเภททุกระดับเนาะจ้ะ
มัดให้เขากินได้
เพราะว่าผักเราบ่ได้ซื้อมาเราปลูกเอง
อืม
แล้วก็เคย
ขาย 50
เลยขายถูกได้
ลูกค้าได้น้ำ
ให้ลูกค้าเราได้นำ
ซื้อไปขาย เอาแพงหลายเขาก็สงสารแม่ค้านำกัน
เพราะว่า สาวลี่คนสวยเราปลูกส่วนมากเราสิปลูกผักเองเด้อจ้ะ
ติดโตได้เด้อ
ติดต่อได้ ถ้าใกล้ๆติดต่อได้จ้ามาเอาอยู่ตลาดได้แต่ถ้าว่าใกล้นี่ส่งบ่ได้เพราะว่ามันเป็นผักสด
ลงมาได้เด้อ
มันส่งบ่ได้เนาะจ้า
โสด
เป็นตาต่ำ สมมื้อแลง
ตามเลย อร่อย
ตำแล้วก็ทอดหมู ตำส้มแล้วก็ทอดหมูทอดปลาเนาะคือสิเข้ากันนึ่งข้าวเหนียวใหม่นึ่งข้าวเหนียวใหม่
อร่อย
นึ่งข้าวเหนียวใหม่ฮ้อนๆจัก ตีบเนาะพี่น้องเนาะเว้ยเข้ากันปานหยัง
งาม
อืม
นี่มันยังบ่ทันได้ดกมันได้เพิ่งออก แต่แม่นดกนี่เก็บแต่บ่าย 2พุ่น
แต่แม่นดกเก็บแต่ละรอบนี่อู้ย แต่ขนาดว่าบ่ค่อยออกยังติด รอบละ100 โลอยู่ มันยากนำอีหยังหูบ่ปลูกถั่วข้างนี่มันยากนำนี่แหละ ยากนำตัดข้างเนาะยายเนาะนี่คันบ่มีไม้ไผ่นี่ยากนำเฮ็ดข้าง ต้องใส่ใจในเรื่องการทำข้างเด้อพี่น้อง ปลูกบักถั่ว ฝักยาวนี่
แบบนี้ก็มัดขายได้
มัดขายได้อัน
เบ็ด10 บาท
เขาเอิ่ นหยังก็เศษถั่ว
เศษถั่ว
ตอนปลูกก็อัปเดตให้เบิ่งแล้ววันนี้มาอัปเดตตอนเพิ่นเก็บเนาะจ้ะสาวลีคนสวยคือเก่าแหละจ้ะ
เก็บ คือเก่า
คือเก่า
กดไลค์กดแชร์สาวลีแน่เวลานี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลีคนสวยแหน่เด้อ
คลิปคือกันเด้
เออเพิ่นก็เฮ็ดคลิปคือกัน
อ ตอบท่านก็ขอพระอภัยมันบ่ว่าง
ต่อพอท่านก็ขอโทษขออภัยเด้อ
เพราะว่ามันบ่ว่างมันยาก
FC สาวลีคนสวย
มันยากตอบบ่ทัน
สาวสมศรีพาเลาะมาพามาเบิงเราวิถีของเรา ปลูกผักขายผักบ้านๆ หูหินหลาย
นี่มัน
อืม
ฝนตกเลย
หินหลายคัก
คนน่ากิน ดกตีน
อืม
โอ้
ดกคักเนาะอู
คุณช้างโทร้ถาม อยู่ป่าทัวนี่ ถ่ายคลิป เบียร์หรือคุณช้าง เป็นกรรมอย่าง
พูดน่ะเก็บ บ่ต่ำกว่าสองสามคนเด้อเก็บแต่ละรอบ
กระดาษไปทางนี้
เก็บคนเดียวเก็บบ่ทัน
นี่อะไรอ่ะเอาไหมอ่ะ
เอา
ทำไมยายได้
สามคนแล้วร้านมาช่วย
เก็บไปเลย
เสร็จเลย ได้หมูแล้ว ตะไคร้เนี่ยปลูกมาเป็นต้นตะไคร้
บ่แม่นโอ้ยบ่แม่นย้อนแสงไปแล้วบ่ ดกดกนี่พี่น้อง งามแฮง พู้นนะ เบิ่งเด้อนี่บ่จำเป็นว่าสิเฮ็ดให้มันแป้นเด้อเราปลูกบักถั่วนี่
แอนไม่ได้
สาวลีคนสวยปลูกบักถั่วบ่เคยมีว่าสิแป้นสิเตียน หก
พวกนี้สี่เลย
หกก็บ่มีปัญหาเด้อนี่ เบิ่งหน่วยเนี่ยจ้ะนี่ หน่วยกับหน่วยดอกกับดอกนี่ไอ้ที่เป็นดอกก็มี
2 เดือนกันเด้อ
เออ จังว่าเก็บได้อีกเป็น2 เดือนพุ่น นี่คือว่าเรามาเล่มที่ว่าหลงเนาะจ้ะ เราเก็บออกไปแล้วอยู่ในรถ เราเอาไปใส่รถไปแล้ว อันนี้คือว่าเรามาเล่มเบิ่งเรามาเบิ่งวิถีแม่ค้าด้วยจ้ะ บ่รับซื้ออย่างเดียวเด้ ปลูกพร้อมถ้าปลูกได้นี่มันสิลดต้นทุนได้อย่างคักเลยเด้อจ้ะ
นี่ไง ไปตามส้มนะพลอย ตามส้มตำ เดี๋ยวข้างนี้ก็ยังไม่ได้เก็บที่นะพลอยนะ
แม่น หนูดูไว้อยู่นะเมื่อกี้
เลยข้างหลัง
ยายเก็บฟังนั่นฟังนั่น
เออ
ใส่
เก็บไปจ้ะ
เก็บคนละฟังบ่
เก็บไปเหมือนกันเลยคนละข้าง
ว่าสั่นสิหลงคันหลง คันหลงนี่มันไอ้สิฟักใหญ่ทันทีเลย
โอ้ยใช่เก็บ งามเลยเนาะให้แม่เลย
ใส่
สวย
ใส่ซาพ่อย จะฟักใหญ่ๆ
นี่มาถ่ายตรงนี้
ว้าว
สวยมากเลย
นี่
ใส่ยายใส่เบิ่ง อู้งามขนาด
งามเลย พอเก็บข้างนี้นะ
ได้
ยายมาข้างนี้
สาวพ่อยนี่พามาฝึกงาน ติดทุกช่องนะสาวพ่อยนะบ่ว่าไปไส ไปนำตลอด เฮ็ดก็บ่ยากจังว่า
แต่ว่าเก็บเสียงยาย
เออยากเลย ตำส้มตำ
ตำส้มวะ
ส้มตำคนก็ชอบ เขาชอบใส่ไอ้ลูกมะกอกยายไม่ชอบ
อืมหนูก็มึงไม่ชอบกิน
ฝาด ใส่ถุงลูกกอกนะ
ตำ ใส่อันลูกบักกอกมันฝาดเนาะยายเนาะ
หน้ามะกอกเหรอ
เพิ่นว่าบ่มันฝาดเขา
เดี๋ยวมะกอกที่ยายไปเก็บมันอยู่ในน้ำยายก็จะไปเก็บ
เขาว่ามันฝาดดิ
อืม
ฝาด
เยอะแยะ
แต่ว่ายายขายดีไม่ใช่เหรอ
ตำใส่ส้มบักขามเด้อแซ่บ ตำบักถั่วใส่ส้มบักขามเปียก เออ
ไม่ต้องตำถั่วก็ได้ตำมะละกอ
สะสม ตำใส่บักฮุง
มันเปรี้ยวๆหวานๆ
คันใส่บักขามเปียกน่ะสิแซ่บ
คู่นี้ก็ได้นะเนี่ย
เอามานั่นทีนั่นข้างล่าง โอ้ไม่ใช่
คันใส่มะกอกมันสิแหล่มันสิฝาดจักแล้วแต่ผู้มัก
ยายจะให้หนูเก็บต้นมาแล้วนะ
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ
มาเดี๋ยวพายให้ ไป
บ้านเฮาตอนนี้บ่แม่นบักกอกออกหน่วยบ่หือ ออกเลยได้เนาะ ตาได้ไปเก็บบ่บักกอก
ย่างมาท่านเลยซุก
ท่านได้สุกแต่ก็ไปเก็บซุปีนั่นแหละ
ปี แล้วข้างล่าง
ดกจ้ะนี่
มันกำลังแตกยอดใหม่ใช่ไหม ได้ลูกมาแต่ไรดอกมาแต่ปีนึง
เห็นนี่
ไรดอกมาแต่
เห็นอยู่เนี่ยดก
เลยค่ะ3 วันเลย
อู้นี่ก็หลายรูแล้วนะยาย
ไปแล้วก็สอบนะ
ถุงปุ๋ยหนึ่งนี่ก็ประมาณ20ถึง30โลเต็มถุงปุ๋ยนี่
เต็มถุงปุ๋ยนี่ประมาณนู่นเลยนะยายเนาะ
เฉลี่ยไปเลยสอบละ500เงิน
ตัวมันแพงเลยได้เงินบ้างเลย
สอบละ500เงิน
ยังด
5 โลเลยีแม่
บ่
แล้วก็โลละ100อ่ะ
เออไป บ่หูคำนวณตกเลข
เนาะยายเนาะ
เราส่งบ่ถึงเราเว้าถึงคนอื่นแต่สำหรับสาวลีคนสวยส่งบ่ถึง
ถึง
ถั่วสาวลีคนสวยนี่ส่งราคา
ยายส่งเท่าไหร่
ย่อมเยา
50พอแต่ว่ายายขาย350
ขายส่ง 50 เองเหรอ
ของแพงเอ็นดูแม่ค้า
อ๋อ
เอ็นดูแม่ค้า เผื่อเขาซื้อไปมันแพงเขาไม่ได้กำไรอะไรสักบาท
ก็ได้ขายมั่งเนาะ แต่ของตลาดนะเนาะของตลาด
ของเรา
เว้าเรื่องของตลาดออก
แพงอยู่แล้วเนาะ
กินของสาวลีคนสวยนี่ปลอดสารปลอดพิษ
ยาก็ไม่ฉีดนั่นฉีดไม่ได้
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
อันนี้เอาไหมได้
ถั่วนี่เป็นไงมั่งอะปลอดสารจ้า
ไหนหัวมันนั่นอยู่ด้วย
หมูไปหมด
เอา
หมูแค่ขาดมา
หมูหลุดบอก
หรือว่ามันไม่ตายใส่มาใหม่แบบนี้ 2-3 วันมาเลยก็ไม่เกิดเลย สวน
โอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเห็นเพิ่นเฮ็ด เห็นเพิ่นได้พูน เอาย่างเซาะเล่มหยังอีก พูนข้างหน้านั่นน่ะเนาะ
เนี่ย
เออ ข้างหน้าหนูอีกอันนึง
ยายเก็บมาแล้ว
เอา
เออ
แต่ออกมา หมูมากินมัน
ของแม่ของแม่เป็นเท่านิ้วก้อยอยู่เลย
ยาย แต่ว่ามันไม่ตายนะนี่
แต่ว่ามันยังไม่เต็ม
มันนี่แสดงว่าหวานตีนั่นหนูเลยมาหลัก
หมดแล้ว
เออ
หวานหมูกินหมดแล้ว
สิเบิ่งหัวมัน3 เดือนก็บ่ได้เบิ่ง สิทำพันธุ์ก็บ่ได้ทำ
ลองแทะดูหัวแล้วไหม
ยังไม่หัวที่
ยังบ่หัวดอก
ยังไม่หัวหนูก็ว่ายังไม่หัว เพราะว่าของแม่เราไปแทะดูอะ ยังไม่เป็นเลย
ยังไม่หัวที
อืม เออ
วันนั้นแกหมูแกหลุดมา แต่ว่าแต่เห็นหมูยิกเลยไอ้น้องลี่ไงวะ ไอ้ที่ยิกปลื้อแล้วมันมาแล้วแกก็ขังไว้
แต่ดีนะมันไม่ทำของ
ไม่
ทำผักเนาะ
เอาแต่มันมาลุนแป๊บเดียวนี่ ก็มันลุนบูดยายไปด้วย
หมู หมูหลุดมากินมัน
เออมันหลุดมาก็มันมาถุยกินมันนั่นแหละ
อืม
พัฒนา พัฒนาเลยนะยาย
ถั่วแดงนี่เป็นดอกก็นี่หว่า
อ้าวทำไมมีลูกไวจัง
ใช่
เป็นฝั่งหลัก ไอ้นี่ไม่หมดไอ้นั่นโดกแล้ว
สิโทนเอาบ่เงิน
ยายเก็บตั้งแต่ตอนไหนนี่
ฟังนี่เก็บบ่ทันแล้วฟังพุ่น
ตัวไล่แต่บ่ายสองหนึ่งอ้ว
ดอกก็ดอก
วันนั้นเราเก็บคนเดียวเราเก็บเกือบ2 ทุ่ม
กินเกือบ2 ทุ่ม
กินมาเก็บคนเดียวเกือบ2 ทุ่ม
คนเดียวพอกลับจากทางปาล์มก็4 โมงเย็นแล้ว
เออ
เกือบ2 ทุ่ม
หมดแล้วเลย
หมดแล้ว มาเทใส่ถุงเดียวกัน
แล้วแล้วนะ
บอแบ่งกันเบรกเลยมันน่ะมันหนัก
เออไป
นะ
ฝ่ายนี้เก็บแล้วฝ่ายนี้เก็บได้มาสอบ
เทอยู่นี่
ไปทางไหนอีก
หมดแล้ว
เอายัง
ว่าบวบเราออกหมดเลยอยู่นี่
พอทางพุ่นเก็บออกมาแล้ว
ทางนี้เยอะมากเลย เมื่อวานก็เก็บมาทางนี้
ทางนี้
ปล่อย
ยาวไปพูนแต่ละโอกของเพิ่นเพิ่นเก็บเสร็จแล้ว ฟังนี่ บ่ได้เป็นร้อยโลได้จังได้พี่น้องนี่คือส่วนหนึ่งเด้อที่สาวสมศรีมาถ่ายให้เบิ่งนี่ นี่ได้เบิ่งโอ้เห็นบ่นี่ ฝักยาวๆ
พลอยมาทำขากัน
เห็นบ่พี่น้อง พูน่ะโสดยาวๆ
นั่นแหละที่พลอยมาทำมันโดกแล้วนั่น
นี่จ้ะ
เชื่อไหมพลอยจะลุกจะเก็บกี่เดือนพลอย
เห็นบ่พี่น้องอุ
เก็บจนถึง้เดือนเมษามีนาถ้าฝนมันตก
ยดกดกดกนี่ ยังดกอยู่
ปีหน้าเลยเหรอ
เราปลูกไว้
ตั้ง 4 เดือน 5 เดือนแล้วบวบหอมนั้น
เบิ่งแน่หกกะหกหญ้าก็บ่ได้เฮ็ด เราก็มานะมานั่งคักอีหลีอีหลอ
เก็บตั้งแต่พลอยมาช่วยเก็บถั่วนั้นจำได้ไหม
เออ
นี่แหละ
ประมาณ4 เดือน 5 เดือน
4 เดือน 5 เดือนแล้วบวบหอม คราวนี้ดกมากเลยยายเก็บเมื่อวานก็เก็บ
ถั่วใช่ไหม
ยังไม่ยุไม่ยัง
พี่น้องนี่แหละหน้าตาคนปลูกบักถั่ว คลิปนี้สาวสมศรีซ้ำนี่กันเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสมศรีในเด้อจ้าสวัสดีจ้า บายจ้าพ้อกันอีกเด้อจ้า